สวัสดีครับวันนี้ผม Catchannelth ไทยแลนด์นะวันนี้ก็จะมาเล่นสอนเล่น Wormy กันอีกแล้วนะฮะผ่านด่าน chapter หนึ่งเนี่ยมันก็ง่ายๆเหมือนแบบตกกล้วยเข้าปากเลยนะฮะง่ายกว่าอีกนะฮะง่ายกว่าขยับขยับอะไรด้วยนะฮะโอเคแต่เราต้องเอาตัวรอดจาก Wormy นะฮะมาเริ่มแรกมานะฮะเราก็หา generator เลยเราต้องจุดให้ครบห้าเครื่องไม่ก็สี่เครื่องนะฮะถ้าโชคดีหน่อยก็สองเครื่องนะฮะจริงนะไม่ได้พูดเล่นโอเคนะฮะมาเออมันโผล่ตรงนี้เนี่ยลืม โอเคมันไม่เห็นผมนะฮะ นี่เราก็มาหาเลขนี้ก่อนเลย ห้าสองแปดนะห้าสองแปดนะฮะอ่าโอเคจำไว้ในใจเลยนะฮะห้าสองแปด โอเคนะ เดี๋ยว generator อยู่ไหนเฮ้ยมีคนมีคนบาดเจ็บโอเคนะฮะแต่ว่ามันเฝ้าศพอยู่นะฮะ นู่นนู่นมันเฝ้าศพอยู่ โอเคเคสเพื่อนไปช่วยละ นี่นะ ลุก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 โอเค ลุกเลยโอ้ยไม่เห็นมันไม่เห็นผมฮะไม่เห็นผมโอเคมา generator มันมักจะเนี่ยฮะมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่ะ โอเคเราก่อนนะฮะปึ๊บ โอเคทำอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะ อ่ะ โอเคจบกันเสร็จนะฮะเดี๋ยวรีไปแล้วกัน แล้วก็ต้องมาหาโทรศัพท์ตรงนี้นะฮะ โอเคเครื่องนี้ฮะ โอเคมามาหาโทรศัพท์นะฮะขอความช่วยเหลือ ห้าสองแปดนะฮะเลขจะไม่ดีเลย แต่ผมความจำไม่ค่อยดีได้แต่ผมจำได้นะฮะ เดี๋ยวเราโทรศัพท์อยู่ในนั้นสวยละเราก็ต้องเข้ามาแอบๆนะฮะเข้าแอบๆแล้วก็เข้าตรงนี้เลย ห้าสองแปด ห้าสองแปดโอเค เอามา เดี๋ยวมุดตรงนี้ก็ได้ ห้าสองแปดโอเคมานี่นี่นี่เร็ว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 โอเคไปเราไปเข้าฝั่งฝั่งนู้นก่อนเร็ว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 เข้าไปผมด้วย โอเคเห็นไหมเห็นไหมเห็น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 อยู่เห็นอยู่เห็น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 อยู่อ่า ติดติดติดโอเคนะฮะตอนนี้ก็แค่สอนผ่านด่านหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสวัสดีครับโอเคอย่าลืมมากดไอ้ตรงนี้เลยนะฮะส่งไปที่ผู้สร้างเกมนะฮะผมจะส่งว่ากู๊ดแล้วกันนะฮะกู๊ดโอเคส่งไปเลย ตอนนี้ก็บ๊ายบายนะฮะสวัสดีครับ